มาเบิ่งตาพับผามาเบิ่งมากอดเอิก นี่แหละ เออ มันมันให้คำ คำเขาบ่เห็น
มันจะเล็กหน่อย โอ้บ่ค่อยติดกับใคร
หลายเติบไปจนแม่เนาะ
โอ้ยพูดน่ะ
เอ้ย หอบไปให้ไกล
ต้นมันก็ฟ้ามันน่ะ
No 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 อ้อนอยู่ไหนลูกอ้อนไปไหน ฮะ อ้อนไปไหน เอออ้อนโดนรถเหยียบเหรอ อ้อนอยู่บนอะไร เอออ้อนอยู่บนฟ้า อ้อนเป็นอ้อนเป็นอะไรลูก เอออ้อนตายโอ้ย อ้อนตายเหลือแต่แดง เหลือแต่แดงหักเล็กน้อยหักสับสมเล็กน้อยมูนี่ อืม ตาทำอะไรตา
แล้ว เขาให้
คือว่าเนี่ยออกตาก ออกตากแล้วแล้วเรียบร้อย อย่าไปแล้วลูกอย่าไปขึ้นมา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 เร็วๆ ขึ้นมามันเปียกมันเปียกหน่อย ขึ้นมาเออ เปียก เก่งเก่ง อืมโอ้รถรถรถไอ้ดารถยับออก เอารถยับออกตาเลยเลย
จับ นี่ก็ได้ อันนี้ ไว้เลย เช็คเดียว
คันมันคันบ่มีเข่าติดมันกับบ่อนหนูกับบ่ไปกินหรอก
ก็สั้นหรอก
อืม
เดี๋ยวยามขึ้น
โอ้ยนางเบิ่ง <laughs> เห็นไหม เอ้ยนางเบิ่งตาพับผ้า อืม
จับมันไง เออ
<laughs>
เออไม่ใช่ดีกว่า
เออเหมือนบิ๊กกิ๊กมา
นี่เป็นน้ำมัน
เอออะไรนะ
น่ากินน้ำมัน
อืมเอามันเอามันอะไรล่ะลูก
นัก
อืม อะไรอยู่ในนั้นลูก ข้าวเหรอ ข้าว ข้าว อืม no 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 นะไหม no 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 นะ